ผมชื่อเฟิร์สครับ ไอ้หลอดไฟหลอดนี้ ผมก็ปิดมันทุกวันนั่นแหละ ผมก็สงสัยนะครับ ว่าทำไมคนอื่นเขาไม่ปิดกัน เขาคงจะคิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขา แต่มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของผมเหมือนกัน ในตอนที่ผมเข้าห้องน้ำ เชื่อสิ มันจะต้องมีใครทำอะไรทิ้งไว้ นั่นไง ว่าแล้ว ก็อีแค่ปิดก๊อกน้ำให้สนิท มันยากนักหรือไง หลอดไฟเดิมเลย ประจำ เอ้า อีกแล้ว ก็อีแค่เก็บขยะที่กินแล้ว ทิ้งขยะมันยากนักหรือไง เอ้า ปิดไฟ ผมไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ผมทำทุกวันนี้ได้อะไร แต่ผมก็ยังเชื่อ มันต้องมีสักคนที่เห็นเหมือนผม เอาน่า อย่างน้อยเขาก็ตั้งใจทิ้งลงถังละ แม้มันจะไม่ลงก็ตาม สุดท้ายแล้ว สิ่งที่คาดหวัง มันก็เป็นจริงสักที